หลังจากที่เรานำวิดีโอแล้วตัดพื้นหลังเพิ่มระดับเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มข้อความ การเพิ่มข้อความ ในระบบมันก็จะมีให้เราเหมือนกันคำว่าข้อความ แต่ว่า มันจะ support ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่เวลาที่เราพิมพ์คำว่าคุณครู บางครั้งสระอุมันก็จะหาย คราวนี้คุณครูนุชก็จะพาไปโหลด รูปภาพสวยๆ แล้วก็ใส่ข้อความ แล้วเราก็นำมาใส่ในวิดีโอเรา เราเริ่มจากการย่อหน้าจอนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราเข้าไปที่แอป Pinterest เหมือนเดิม แล้วก็ไปค้นหารูปภาพ พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ ค้นหาตรง แว่นขยาย แล้วก็ไปพิมพ์กรอบข้อความน่ารัก คุณนุชก็จะเอากรอบข้อความน่ารัก เดี๋ยวนะคะ คุณนุชจะหากรอบข้อความน่ารักน่ารักก่อน คุณนุชก็จะเอากรอบสีเหลืองๆตรงนี้ ผมก็จะไปจุด3จุดด้านบนขวามือ กดเข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดรูปเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำครั้งที่แล้ว รูปภาพของเราก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ เราก็ออกจากพินได้เลย เสร็จแล้วเราก็ไปที่ แอปต่อไปเราจะไปที่ Line Camera ค่ะ คลิกเข้าไปใน Line Camera นะคะ1ครั้ง เราก็จะมาเลือกรูปภาพ รูปภาพมันก็จะมีอัลบั้มให้เราเลือกรูปภาพ กล้อง Facebook Line แล้วก็เลื่อนหานะคะ คุณครูนุชก็จะเลื่อนหาปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนมันเจอคำว่า pin ก็คือ Pinterest ของเรานะคะ นี่กดเข้าไป คุณครูเมื่อกี้เราเลือกรูปสีเหลืองๆใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราเลือกรูปนี้มา แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าเลือกด้านล่างนะคะ เลือกสีเขียวๆปุ๊บเรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเราจะเจอหน้า กรอบข้อความเสร็จแล้วดูแถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ แถบเครื่องมือด้านล่างนะคะ มันก็จะมีเป็นรูปตัวการ์ตูน รูปสี่เหลี่ยมสามวงกลม เราเลื่อนมาหาตรงรูปตัว T ตัว T เราจะใส่ข้อความตัว T นะคะ เรากดเข้าไปตรงตัว T หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ข้อความ เราจะเขียนเองก็ได้ หรือว่าเรา กดไปตรงตัว T ข้อความอีกหนึ่งครั้งข้างบนนะคะ เขาก็จะให้เรา เขียนข้อความเราจะเขียนว่าคุณ ครู นุสลา คุณครูเขียนเสร็จปุ๊บคุณครูก็ถัดไป พอถัดไปเขาจะมีให้เราเลือกตัว หนังสือ2แบบ นะคะแบบที่1ตัว A ใหญ่กับตัว A เล็กตัว A ใหญ่กับตัว A เล็ก ก็คือฟอนต์ที่มันมีอยู่ในโทรศัพท์ที่เขามีให้เราแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ต้องการเราก็ไปตรง A A เล็ก A ใหญ่แล้วก็มีเครื่องหมายบวกคือเราต้องการดาวน์โหลด เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวหนังสือแบบไหน นี่เราสามารถดาวน์โหลดได้คุณครูนุชคุณครูเอาดาวน์โหลดอันนี้ แล้วเราก็ขยาย ให้ชื่อเราตัวใหญ่ๆให้มันเต็มกับช่องนะคะแล้วเราสามารถปรับ ข้อความตรงนี้คำว่าข้อความคือใส่สีข้อความได้เหมือนเดิม เรากดไปคำว่าข้อความความหนาของข้อความใช้สีเขียว คราวนี้ข้างๆกับข้อความจะมีคำว่าขอบ เราจะให้ขอบมันสีอะไรคุณนุชจะเอาอันนี้สี ข้อความคุณครูนุชจะเอาข้อความมันสีส้มแล้วเอาขอบมันสี เขียวอ่อนแบบนี้แล้วเราก็กด ตรงนี้นะคะกดตรง เครื่องหมายถูกสีเขียวไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ กดเซฟด้านล่างที่ลูกศรชี้ลงค่ะด้านล่างหนึ่งครั้งปุ๊บ เสร็จสิ้นค่ะเราก็โอเคแล้วเราก็ออกไปจาก Line Camera นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปตัดพื้นหลังเมื่อกี้เราได้รูปพื้นใหญ่ๆมาเราจะไปตัดพื้นหลังที่ background กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้นะคะ Load a photo ค่ะเรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง ปึ๊บจะเห็นข้อความไหมคะคุณนุสลาเห็นไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เราบันทึกเมื่อกี้เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเขาให้เราบีบเราจะตัด แล้วก็ไปกดข้างบนคำว่า room ข้างบนตรงนี้นะคะ กดไปหนึ่งครั้งปึ๊บ เราก็จะได้ข้อความของเรา เราต้องการลบพื้นหลัง ไม่อยากมีพื้นหลังเราก็ไปกดคำว่า auto เรากดคำว่า auto เลยนะคะ กดคำว่า auto ด้านล่างเห็นไหมคะมีรูปกรรไกรแล้วคุณครูนุชก็จะวงกลมไว้เป็น auto แล้วก็กดไปเลยค่ะหนึ่งครั้งเสร็จแล้วเราก็ลาก นี่ เสร็จแล้วเราก็กดดูมไปหนึ่งครั้งข้างบนปุ๊บคุณครูนุชก็จะได้แต่ข้อความว่าคุณครูนุชสลาเสร็จแล้วเซฟค่ะ เสร็จสิ้น finish นะคะเราก็ออกจากแอปนี้เราก็ไปที่แอปของเราเราเข้ามาได้ที่แอป CapCut ของเราแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มสติกเกอร์เราก็ไปเพิ่มคำว่าสติกเกอร์กดไปที่คำว่าสติกเกอร์เหมือนเดิมแต่สติกเกอร์ปุ๊บ มันจะไม่ได้อยู่ในสติกเกอร์ด้านล่างตรงนี้ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะคะ นี่เห็นรูปภาพแล้วก็มีเครื่องหมายบวกไหมคะกดไปหนึ่งครั้งค่ะ ปุ๊บก็จะขึ้นมาคำที่เราค้นหาเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ สวยไหมคะแล้วก็ขยับได้เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดตกลง แล้วเราก็ลองเล่นดูนะคะ อันนี้ก็เหมือน
สวัสดี
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราจะให้คำว่าคุณครูนุสลาเนี่ยอยู่จนจบ วิดีโอเราก็ เลื่อนให้มันจบวิดีโอนะคะ
โรงเรียนบ้าน
นี่นะคะลองเล่นนะคะ
สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัส
สุดท้ายเราวิธีการนำ เพลงเราจะใส่เพลงให้มันคลอคลอละ ระหว่างที่เราพูดเราก็ไป ระบบเสียงข้างล่างนะคะ กดเข้าไปในคำว่าระบบเสียงเสร็จแล้วเราก็จะเห็นคำว่าเสียง เสียงของเราเสียงที่แนะนำเสียงโปรด เสียงที่แนะนำเพราะเรายังไม่มีแล้วก็ไปเลือก ฟังได้นะคะ เรากด ได้เลย นี่นะคะสมมติว่าคุณครูแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะคะว่า ความยาวของเพลงเนี่ยมันเท่ากับ คลิปเราหรือเปล่าต้องดูความยาวของเพลง สมมติเอาเพลงเนี้ย แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกไปเลยนะคะเครื่องหมายบวกสีเขียวๆเข้าไปแล้วเราลองเล่นค่ะ ถ้าเพลงมันเสียงดังเกินไปเราก็ไปที่ระดับเสียง แล้วก็ ขยับ นี่ค่ะ
สวัสดี ยินดี
นี่